ข่าวด่วนครับทุกคน หมอลำกระแส หมอลำไม่มีคุณภาพ แต่ตอนนี้นะครับ จากปากผู้ใหญ่บ้าน ขายบัตรล่วงหน้าได้ สามพัน ใบครับ เรียกได้ว่าวันนี้นะครับทุกคนก็โอ้โหสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรียกได้ว่าจากปากผู้ใหญ่บ้านครับ พูดเองเลยนะครับว่าขายบัตรล่วงหน้าได้ สามพัน ใบนะครับ แปลว่าวันนี้คนที่จะมาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลักๆเลยคือ สามพัน คนครับทุกคน ปังมากๆครับทุกคนนี่แหละครับ หมอลำที่มีแต่กระแสหมอลำที่ไม่มีคุณภาพนะครับ เรียกได้ว่านะครับทุกคนอ่ะกระแสแรงไม่มีตกจริงๆสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนวันนี้ก็คืออ่าเป็นการฉลองพัดยศด้วยนะครับเนาะที่จังหวัดศรีสะเกษนะ เป็นกำลังใจให้นะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้เห็นด้วยบอกว่า ได้ ห้าพัน ใบแล้วนะ เมื่อกี้อุ้มอิ่มบอกไป สามพัน ใบ ตอนนี้มีข่าวสดๆ มี เอฟ ซี แฟนคลับมาคอมเมนต์นะครับ บอกว่าเพิ่นบอกว่าขายได้ ห้าพัน ใบแล้วนะครับ บอกทางช่องน้องป๋อมแปมนี้นะครับเนาะนะนะครับก็ถือได้ว่าวันนี้เป็นวันที่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทุกคนกับการขายบัตรล่วงหน้านะครับ แล้วก็แม่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือพูดดีมากนะ เดี๋ยวอิมจะเอาบางช่วงบางตอนที่แม่ผู้ใหญ่เนี่ยพูดนะครับ ให้ทุกคนได้ฟังกันสักนิดสักหน่อยนะครับเนาะอ่ะ
ฉลองพระยศพระครูชั้นเอก
แล้วก็บุญประจำปี
ค่ะบุญประจำปี
ฉลองพระยศพระครูชั้นเอก
บุญขึ้นเขาใหญ่น้ำ ค่ะ
เป็นบุญประจำปีนะครับ
คืนนี้นี่เฮาอันงานแสดงว่าเป็นงานการกุศลในสวรรค์นี่เนาะ
ค่ะใช่
การกุศล อันหน้างานนี่บัตรจักบาทครับ
หน้างานร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ
หน้างาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับทุกคนสำหรับคนที่จะไปรับชมวันนี้นะครับเนาะ
โอ้ยบ่แพงมาตรฐานบ่แพงครับ มาสีเกตกันเองนี่
ค่ะ ค่ะสิเกียรติกันเอง
บาทนี้เฮางานนี่เฮาจัดได้จักมื้อครับนี่เฮาจัดจักมื้อครับงานนี้
ก็อ่าถามว่า
นะครับก็วันนี้เราก็ได้ดูไปแล้วนะครับทุกคนว่าโอ้โหคนเนี่ยอยากดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเยอะมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ถือว่าลูกหลานจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยอย่างน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับไปสร้างชื่อเสียงให้ครับทุกคนเนาะก็โอ้โหใครล่ะจะไม่มาอยากมารับชมนะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งครับทุกคนบ้านอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะวันที่ ยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้เป็นบ้านเกิดเลยนะครับก็มีใจเกินร้อยวันที่ ยี่สิบสี่ มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับต้องบอกว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นงานยิ่งใหญ่พอสมควรเป็นงานบุญประจำปีและอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็จะกลับไปบ้านเกิดด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับที่อำเภอบ้านใหม่ จังหวัด บุรีรัมย์นะครับบ้านทองหลางหมู่ที่สามนี้ <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลยที่วัดสระปทุมครับทุกคนเนาะใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจได้ใกล้ๆกับหนองสองห้องจังหวัด ขอนแก่นซึ่งต้องบอกว่าบ้านอุ้มอิ่มเนี่ยติดชายแดนเลยนะครับทุกคนติดชายแดนขอนแก่นติดชายแดนนครราชสีมาครับจะอยู่ตรงกลางพอดีเนาะใครที่อยากจะไปนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับแถวกมศูนย์บ้านใหม่ชัยพจน์ก็สามารถไปร่วมงานได้ก็เชิญชวนทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะวันนี้ครับบรรยากาศหน้างานก็คือค่อนข้างร้อนเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะพ่อพ่อแม่แม่ๆนะครับ คอนวอยด้วยกันแล้วกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนเข้าไปรอปูเสื่อรอรับชมกันเยอะมากๆแล้วนะครับในตอนนี้นะก็ถือว่าเป็นหมอลำที่มีคุณภาพและเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกแบบนี้เลยเมื่อคืนนี้เนี่ยทางด้านบอสโจก็ได้มีการประชุมทีมงานประชุมลูกทีมกันด้วยเนาะเหมือนกับว่าโอ้โหเรียกได้ว่าบอสโจประชุมเข้มเหมือนกันแล้วพ่อโจเนี่ยก็ได้มีการนะครับโพสต์บอกว่าอ่ะเดี๋ยวอิมข่าวกระแสเข้าไปอ่านนะครับพูดน้อยก็หาว่าไม่พูดนะครับ นะนี่เดี๋ยวอิมข่าวกระแสนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู Facebook บอสโจก่อน นะครับเมื่อคืนนี้เขาได้มีการประชุมทีมงานกันนะครับแล้วเมื่อคืนนี้คนก็คือแบบว่าอัญญะอีกเช่นเคยนะครับเนาะอ่ะบอสโจพูดเอาไว้บอกว่าถ้าพูดน้อยก็หาว่าน้อยเรื่องถ้าพูดมากก็หาว่ามากเรื่องถ้าไม่พูดก็ไม่รู้เรื่องนะครับประชุมพูดคุยทีมงานประจำสัปดาห์นะครับทุกคนเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีบรรยากาศนะน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงร่วมประชุมกับทีมงานด้วยนะครับก็คือนั่งหน้ากันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็มีประชุมกันแบบว่าอ่ะหลายอย่างนะครับเนาะหลายๆประเด็นนั่นเองที่บอสโจได้มีการประชุมแล้วก็ปิดไลฟ์ไปตอนที่เขาประชุมแล้วก็เป็นความลับของทางองค์กรนั่นเองนะครับเนาะทุกคนก็อ่ะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยกันแล้วกันครับเรียกได้ว่ามีงานทุกวันจริงๆครับแล้วก็คือเรียกได้ว่างานไหนที่ไปเนี่ยคนก็คืออะยะตลอดนะครับคนเต็มตลอดเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นงานปิดวีคหรือว่างานเจ้าภาพนะครับคนก็เยอะถ้าเป็นงานเจ้าภาพแล้วเก็บบัตรคนก็เยอะอีกเช่นเคยครับทุกคนเนาะใครก็อยากดู อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงใครก็อยากดูโชว์ต่างๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยบอสโจเองเนี่ยก็เลยมีการประชุมลูกทีมนั่นเองครับทุกคนปรับเปลี่ยนเนาะอันไหนที่ดีอยู่แล้วก็ทำตามนั้นอันไหนที่โดนตำหนิมาอะไรอย่างเงี้ยบอสโจก็จะได้มีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมครับทุกคนเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการประชุมเข้มกันเลยทีเดียวสำหรับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะและ ล่าสุดครับทุกคนสำหรับอัปเดตในเรื่องของภาพยนตร์กันหน่อยเนาะอุ้มอิมก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนบอสโจเนี่ยเปิดโอกาสให้คนที่อยากร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยครับทุกคนใครอยากเข้าร่วมโดยไม่มีค่าตัวเชิญทักมาหลังไมค์ได้เลยหรือคอมเมนต์มาครับตอนนี้เยอะมากเพื่อนพ้องน้องพี่อยากร่วมฉาก นี่คือบอสโจนะครับเปิดโอกาสให้คนเนาะอาจจะมีแบบว่าฉากคอนเสิร์ตฉากอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับบอสโจบอกว่าเขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้คนที่อยากร่วมแสดงมาร่วมแสดงนี่นะครับเนาะใครที่อยากร่วมฉากกับทางด้านภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทักไปทางด้านบอสโจกันได้เลยนะครับทุกคนเนาะก็เปิดโอกาสนะครับให้ทุกคนเนี่ยอยากที่จะร่วมฉากอาจจะมีฉากแบบว่าไปชมคอนเสิร์ตหรือเปล่าฉากแบบว่าไปไปถ่ายรูปอุ๋งอิงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับทุกคนมันก็จะเป็นฉากใหญ่ๆเนาะในเรื่องอ่าเรื่องนี้ที่บอสโจกำลังจะทำเนี่ยอุ้มคิดว่าเป็นฉากใหญ่แน่นอนยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับใครที่อยากจะเข้าฉากก็สามารถทักไปที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยครับทุกคนวันนี้ดีใจด้วยกับทางเจ้าภาพเนาะที่ขายบัตรล่วงหน้าได้ถึง ห้าพัน บัตรแปลว่าวันนี้เนี่ย ห้าพัน คนหลักๆแล้วไปจับจองพื้นที่กันที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนเนาะใช่ไหมบางคนก็อาจจะเหมาเนาะใช่ไหมครับทุกคนอาจจะเหมาแต่ว่าอาจจะไปแค่คนเดียวอะไรแบบนี้ก็มีนะครับทุกคนกับการขายบัตรอันนี้อิมก็ไม่ค่อยเข้าใจกับการแบบว่าขายบัตรอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็อีกสามวันนี้บทเพลงของพ่อคำมอดหรือว่าของพี่แมนมณีวันอ่ะแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเป็นเพลงเมื่อยคักเมียเขานะครับของพี่แมนมณีวันเนาะซึ่งมีพ่อคำมอดเล่น เอ็ม วี ด้วยแล้วก็ครูหมอนอิงด้วยนะครับทุกคนเนาะก็มาส่งกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับเนาะในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ได้ฟังกันแน่นอนกับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยหมอลำไม่มีคุณภาพหมอลำกระแสแต่ขายบัตรได้ ห้าพัน บาทแล้วเนี่ยปังมากๆครับทุกคนเนาะแล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ